จัดลิเวอร์พูลในงบ5แสนล้าน วันนี้ก็ยังมาอยู่กับช่วงจัดทีม M ล้วนอีกนั่นเองนะสำหรับใครที่ชื่นชอบซีรีส์นี้เนี่ยในช่องเราเนี่ยทำ playlist ไว้เฉพาะเลยสำหรับใครที่อยากจะทำ M ล้วนเนี่ยเรามีหลาย full team มากๆให้ลองดูเลือกสรรไปเลยแล้วกันแต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมอยากให้พี่ปิงจัดให้จังเลยทำไงดีครับคำนี้เปลี่ยนสนามได้เลยนะครับมันจะเป็น ranking 11 ranking manager หรือเป็นจัดทีม M ล้วนนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยถึงคิวลิเวอร์พูลสักทีหลังจากแบบโอ้โหขอกันมามากมายลิเวอร์พูลบ้างแมนยูบ้างวันนี้ถึงคิวลิเวอร์พูลแล้วใครที่เป็นแฟนคลับลิเวอร์พูลเนี่ยกดไลค์กันรัวๆแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีงบอยู่5แสนล้านเนี่ยตัวแรกที่น้องเขาบอกว่าขอแค่ตัวเดียว request ตัวเดียวเลยคือดาวิดนูนเยสครับ
ดาวิน นูนเยสครับ
อีกที่เหลือพี่ปิงใส่กันไปได้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเศษตำแหน่งที่เราเลือกเนี่ยจะมีตำแหน่งไหนกันบ้างเป็นตัวอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูเลยครับ และนี่เลยฮะเสือตัวจริงของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าช่วงเป็นอำลาเจเกนคอปด้วยแล้วกันก็คลิปนี้ลงไปเนี่ยเจเกนคอปน่าจะคุมแมตช์สุดท้ายที่เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกองหน้าน้องเขาบอกดาวิดนูนเยสเราจัดให้เลยครับดาวิดนูนเยสเป็นปีสปอร์ตไลท์นั่นเองนะครับซึ่งเรามีรีวิวบวก8ด้วยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้แล้วก็แนวรุกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลเลยนั่นเองนะครับคือถ้าน้องเขาบอกว่าไม่เอานูนเยสเนี่ย Firmino หน้าเป้าแน่นอนนะครับก็เป็นฐานะของ Mane Firmino แล้วก็ฐานะของโมเมด salah ซึ่ง Mane กับ Firmino เป็นปีที่ดีที่สุดและเป็นใหม่ที่สุดของเขาแล้วด้วยอย่างปี UT นั่นเองนะครับโมเมด salah อันนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงแล้วกันนะครับว่าในทีมน้องเขาเนี่ยมีเสริมมาบ้างแล้วเล็กน้อยก็คือฐานะของโมเมด salah อลิสันเบเกอร์แล้วก็เป็นเทรนต์อาร์โนนะครับก็คือมีแค่4ตัวนี้นะครับในทีมแล้วก็อีก7ตำแหน่งเนี่ยคือเราจัดได้เต็มที่เลยแล้วก็งบ5แสนล้านนี่ต้องบอกเลยว่าถ้าใครงบไม่ได้ถึงมากกว่านี้เนี่ย salah อาร์โน เจอราร์ด อลิสันเบเกอร์เราสามารถลดบวกได้หรือลดปีลงมาได้นะครับเอาละครับในตำแหน่งกลางรับนะครับเจอราร์ดกับเฮนเดอร์สันก็อย่างที่บอกครับเจอราร์ดมีในทีมแต่ว่าเฮนเดอร์สันปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดและมีเรื่องของการเข้าปะทะสามารถในตำแหน่งเกมรับได้แต่ถ้าน้องเขาไม่ได้มีเจอราร์ดตำแหน่งนี้เนี่ยแนะนำอยากให้ลองเปิดใจนะครับเอ็มเรชาน23 UCL แล้วตอนนี้เนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับตำแหน่งกองหลังเป็นฐานะของยอนอาเน่ลิเซ่นั่นเองแบ็กซ้ายตีนหนักของลิเวอร์พูลตลอดกาลครับแบ็กขวาเป็นอาร์โนแต่ว่าตำแหน่งคู่เซนเตอร์เนี่ยอันนี้หลายๆคนนี้ต้องฟังกันก่อนนิดนึงเราจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับฟันไดเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ว่ามามาดูซาโก้ทำไมพี่ถึงเลือกใช้มามาดูซาโก้นะครับหนึ่งเลยโคนาเต้ราคาแพงมาก21 UCL และ22 UCL ไม่ค่อยเก่งนะครับอันดับที่2โจโกเมสวิ่งเร็วก็จริงแต่พลังน้อยมากถ้าไม่เล่นบวก8เล่นยากอันดับที่3เจลมาติดครับสูงเฉยๆแต่อาจจะไม่ได้มีความเร็วนั่นเองซึ่งต้องบอกเลยว่ายุคนี้เนี่ยกองหลังต้องเป็นกองหลังที่มีความเร็วมันจะติดทันกองหน้านั่นเองนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นอาริสันเบเกอร์นั่นเองกันในระบบ 4-2-1-3 นั่นเองครับ FP ที่252นั่นเองครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าการซื้อนักเตะเสร็จแล้วจัดแผนเสร็จแล้วมันจะเล่นได้ไหมฝากกดไลค์กดติดตามเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับด้านในครับ
ID เกม by at o บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายาก
11ตัวจริงลิเวอร์พูลมาแล้วครับผมโอ้โหเรียกว่าใช้เวลา 2-3 วันเลยนะครับกว่าจะจัดมาได้นะเพราะว่าโรเบโต Firmino กับทานาซาดิโอ Mane เนี่ยค่อนข้างหายากมากๆเพราะว่าเป็นปีใหม่ล่าสุดด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง11ตัวจริงเราก็จะจัดเป็นประมาณนี้แล้วก็แผนแท็กติกจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบก็ลองก๊อปไปใช้ได้แล้วกันนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมการทำประตูการเล่นเกมรับการอะไรเนี่ยฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างด้วยแล้วกันครับว่าอยากจะให้ทำ full team อะไรอีกนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยน้องเขาบอกขอแค่ว่าดาวินนูนเยสแล้วกันครับส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยเอาเลยครับพี่เต็มที่เลยอันนี้ต้องบอกนะว่าตัวที่มีให้นี่คือมี salah มาแล้วมีเจอราร์ดมาแล้วมีเทรนต์มาแล้วแล้วก็มีอลิสันเบเกอร์มาแล้วนะนี่ต้องบอกกันนะครับคือถ้าปกติถ้าไม่มีเจอราร์ดเนี่ยตำแหน่งนี้เนี่ยเราเลือกใช้เอมเรชานปี23 UCL แน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูด้านในกันเลยครับเอาละครับแมตช์แรกครับของลิเวอร์พูลครับมาดูกันในงบ5แสนล้านจะเป็นเยี่ยงไร ซีเวนจอร์ด ซาโก้ดักสวยครับซาโก้มาครับ อะไรมาที่ Mane ดาวินครับดาวิน นูเนสเอ้า Mane จิ้มโอ้โหเจอราดโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ เรียกว่าขาดตัวเชื่อมเกมแบบ 100% เลยครับ Firmino มาแล้วจิ้มบอลก่อนครับ Firmino ไหลมา salah ไหลมายิงอ่าวแล้วครับ salah 1-1 มาเลยครับ 1-1 มาเลย salah เรียบร้อยครับ Firmino ครับนี่เป็นไงครับ Firmino UT ครับเรียกว่าเป็นปีใหม่ล่าสุดแล้วก็ AID ที่สุดของ Firmino ด้วยนะครับเพราะว่าปีล่าสุดที่มีเนี่ยโอ้โห 21U 22U มันก็นานมากๆแล้วครับแล้วก็ทำมาให้หายคิดถึงแล้วตบเข้ามาลูกนี้ไม่เหลือครับไงครับ ฮึบดักครับโอเคสตีเวนจอร์จเจอราร์ดอ๋อเจอราร์ด จิ้มก่อนโอ้โหแล้วซาโก้จิ้มดีครับซาโก้ Firmino ครับ Firmino ไหลมาดราวิน โอ้โหดราวินกะจะล็อกให้ Firmino ครับเอ้า เรียบร้อยก็ดราวินครับสวยงามครับ ดราวินครับเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็ต้องให้กำลังใจเขาหน่อยแล้วกันครับสำหรับดาวรุ่งคนนี้ครับดาวินนูนเยสครับ 2-1 ครับใช่ถึงศอกถึงเขาใจใจผมเป็นเติม ดักครับเจอราร์ด Mane ติดเครื่องมาแล้ว Mane โอ้โหแล้ว 1-1 กับแฟรงค์นำขาดครับ 1-1 กับแฟรงค์เฮ้ยโอ้โห ลูกนี้ Mane เร็วจริงครับ UT โอ้เราเป็นซาดิโอ Mane ปีนี้สามารถเล่นตำแหน่งหน้าเป้าได้ด้วยครับ Mane เอาละครับ Mane คืนมาก่อนแล้วกันครับคอร์สเข้ามา นูเนสยิงโอ้โหลูกนี้ติดบล็อกครับเอ้า ยิงออกไปเองอ้าวสเต็ปนูเนสมาอีกแล้วครับจังหวะนี้ฮะ Mane ครับเอาดักเลยครับ Mane ชิงบอลมาก่อนโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้โดนอ่านเกมไว้ได้ดีครับมาดูซาโก้ เทรนครับเทรนครับ เทรนครับเทรนเบียดก่อนโอเคเราไม่พลาดแล้วครับ เรียบโอ้โหโดนเลยครับ จอยแดนแฮนเดอร์สันลีเซ่สวยงามครับอ่านเกมดีครับ ไหลมาเลยครับเอาเลยครับดาวิน ดาวิน ดาวิน ดาวินครับเรียบร้อยครับ ความมั่นใจครับลูกนี้ครับ power shot เข้าไปเลยครับโอ้โหแล้วดาวินครับ วิ่งทะลุช่องได้ดีครับ สีเป็นจอร์ดดักมา ดาวินเอาอีกแล้วครับ โรเบโต Firmino โลเอาแล้วครับ เฮ้ย Firmino โอเคโอ้โหเรียกว่าการประสานงานยุคที่ดีที่สุดนะครับซาดิโอ Mane โรเบโต Firmino แล้วก็โม salah นะครับสวยงามครับ4-2ครับ ยอนเนลิเซ่แล้วมาที่ Mane ไปเลยครับ Mane ไม่ให้ครับ โอ้โหแล้วดูลิเซ่ให้บอลลูกนี้สวยจัดครับขอลองเปิดหน่อยแล้วกันครับยอนอาเน่ ลิเซ่โอ้โห1 assist จากยอนอาเน่ลิเซ่ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแบ็กซ้ายที่ในยุคนี้เนี่ย FC Online คนไม่ค่อยพูดถึงเขาแล้วก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะครับแต่ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ยิงได้ดีครับ ดักสวยครับ ไปครับจอห์นแฮนสันครับ Firmino ฮึบ โอ้ เรามาที่โรเบโต Firmino บาแล้วเอ้า อุ้ยอุ้ยโอ้โหแฮนเดอร์สันเอ้า Firmino โอ้โหแฮตทริกครับ โอ้โหโรเบโต Firmino ครับดูครับปั่นด้วยซ้ายครับ แล้ว3เม็ดไปเลยครับ Firmino กับดาวินนูนเยสครับ อยู่ข้างหน้า โอ้โหไม่ให้ครับ ฟันได้โอเคไม่พลาดครับ ฮึบ คืนมาก่อน Firmino ครับไม่รีบครับ ดาวินครับ ดาวินเห็นเจอราดอยู่ตรงนั้นเจอราด มี long shot แต่ยังไม่ให้ครับ Mane ตบมาให้ลูกนี้เรียบร้อยครับ Mane ก็พร้อมถวายพาน support เต็มที่เลยครับ Mane แล้วคือเอาทำง่ายๆเลยครับ Mane ปีใหม่คือดีเสมอแล้วเป็น2เท้าเนี่ย Mane นูเนสซัดไป4เม็ดครับกับ ranking ฮะเอาละครับแมตช์ที่2ครับลิเวอร์พูลครับงบ5แสนล้านครับลิเวอร์พูลแมตช์แรกกดไป 7-2 ครับเดี๋ยวมาดูแมตช์นี้จะกดไปสักเท่าไหร่ครับมาดูกันครับต่อบอลละเอียดซะด้วย ต่อบอลละเอียดซะด้วย เฮนเดอร์สันครับ เฮนเดอร์สัน เขียดักสวยครับโอ้โหเอาจริงนี่ซาโก้นี่ผู้ปิดทองหลังพระเลยนะหลายๆจังหวะนี่คือถ้าไม่ได้ซาโก้นี่คือแย่เลยนะครับ ไหลมาให้โรเบโต Firmino ครับหลุดมาเลยครับ เรียบร้อยครับ โรเบโต Firmino UT ครับ โอ้โหเลยว่านี่เล่นตำแหน่งกลางรุกครับถ้าใครมีแบบว่าแผงที่มีหน้าต่ำนี่ถือว่าใช้เขาได้เช่นเดียวกันนะครับโรเบโต Firmino ครับ โอ้โหแล้วดูการ killer pass ครั้งเดียวครับนูเนส 1-0 เลยครับ Firmino ตอนนี้เรารอ salah ผลิตประตูแรกให้ลิเวอร์พูลอยู่นะครับตอนนี้คือมีนูเนส Mane มีส่วนร่วมเยอะคือตอนนี้ Mane กับ salah มีส่วนร่วมเยอะมาก Mane ก็ยังไม่ได้ยิงเหมือนกันครับ หลักก่อนครับ ยอนเนลิเซ่ Mane โอ้แล้วให้บอลนี้ค่อนข้างเสียเปรียบครับ เสียเปรียบลูกนี้เล่นเร็วไปหน่อยครับ เอาละครับลิเซ่วิ่งมายัดเลยครับลูกนี้โอ้โห เกือบไปครับโอ้โหลูกนี้ลิเซ่วิ่งมายัดเลยครับแต่มันบอลมันลงต่ำไม่พอครับเอ้ามาแล้วลูกนี้ ยิงเรียบร้อยครับนูเนสครับ เป็นไง Firmino นี่คือบอกแล้วครบเครื่องมากแล้ว UT ราคาประมาณ 90,000 ล้านเท่านั้นเองครับราคาดีมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังแบบว่าทำลิเวอร์พูลแล้วในงบ 90,000 ล้านนี่ไม่รู้จะใช้ใครเนี่ย Firmino ได้เลยครับตำแหน่งกลางรุกครับดีแน่นอนการันตีจากเส้นสนาม จิ้มก่อนครับโอ้โหยอนเนลิเซ่ครับ โอ้มาแล้ว คืนมาก่อนครับ salah แล้ว Firmino มาเองเลยครับ Firmino ไหลมาอีกหนึ่งที อึบ ไหลมาเอ้าโอ้ ฮึบ มาแล้วครับ Mane มีชื่อบน scoreboard ก่อนละกันครับโอ้โห Mane ฮะ โอ้โหต้องมีชื่อบน scoreboard แล้วออกเลยหรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วมาดูครับโรเบโต Firmino ครับดูครับหน้าเป้าหน้าต่ำคือได้หมดเลยนะครับโอ้โหแนะนำเลย Firmino เป็นยังไงกันบ้างครับรับชมกัน3แมตช์เต็มๆเลยเรียกได้ว่าต้องบอกกันเลยว่าแผนนี้เนี่ย Firmino คือโอ้โหผู้ปิดทองหลังพระแบบ 100% เลยนะครับในการออกบอลซ้ายออกบอลขวาถือว่ายอดเยี่ยมครับแล้วคนที่คาดไม่ถึงคือเจอหลาดมาเล่นตำแหน่งกลางรับครับโอ้โหผมไม่มั่นใจว่ามันขึ้นอยู่กับการปรับแท็กติกของเราหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่เราเล่นเจอหลาดตอน LN บอก8มันเล่นตำแหน่งกลางรับรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยดีเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยเราก็เลยลองปรับแท็กติกใหม่สำหรับใครที่อยากจะฝากปรับแท็กติกหนึ่งเนี่ยก็ทำที่เพจสนามได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยโอ้โหกองหลังเนี่ยเขาเรียกว่า van dijk ในงานเบามากๆครับเพราะว่าซาโก้เก็บให้หมดเลยนะครับมาดูซาโก้เนี่ยเอาจริงเนี่ยเหมือนจะไม่คนที่แบบว่าเล่นยากเอาจริงนี่คือดักบอลได้ดีมากๆตามไฮไลท์ที่ได้ดูไปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับแล้วก็ยอนเนลิเซ่เนี่ยก็ถือว่ายังคงคอนเซปต์เดิมครับมีฐานะของ Early Call แล้วก็ตบให้นูเนส1ลูกด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ในงบ5แสนล้านเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆอยากดูงบเท่าไหร่อยากดูทีมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ไว้ได้เลยกันเดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเส้นสนามด้วยละกันเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ดูคลิปเก่าๆนี่เลยฮะตามไปดูกันได้ไว้เจอกันใหม่ครับ